คุณผู้ชมนี่ฉันอึ้งเลย
ยังไงนะ
พอแล้วไม่เอาละปิดแล้วแน่นอน
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
หมายถึงร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่ส้มเช้งเอายังไงฉันเพิ่งไปวันเปิดมาวันนี้เอาปิดซะแล้วฉันงงเหมือนกัน
บ้า ก็เห็น พี่อ้อมผู้สื่อข่าวเราไปตลอดเลยมันจะปิดยังไงเรือนขวัญนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
คุณ ผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณผู้ชมพี่ส้มเช้งสามช่าเนี่ยประกาศชัดเจนเลยปิดร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำแล้ว5
หรอ อืม
พฤษภาคมนี้
เอาก็ตอนนั้นเธอไปทำข่าวบวงสรวงใหญ่โต
โอ้ฉันก็เสียดายเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะหลังเปิดมาได้เพียงได้แค่3
เออ
เดือนเท่านั้น
ค่ะ
อ่ะอย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งตกใจไปเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังแล้วกันเปิดมาแค่3 เดือนอ้าวปิดซะแล้ว
อ้าว
ซึ่งต้องบอกว่าพี่อ้อมผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะได้เดินทางไปที่ร้านพี่ส้มเช้งเนี่ย3 ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยวันเปิดร้าน ครั้งที่2เนี่ยให้เจ้าตัวเคลียร์เพราะว่าตอนนั้นน่ะออกมาโพสต์ถามว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ดีสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวที่ทำอยู่พอโดนด่าว่าขายแพงซึ่งท้ายที่สุดในตอนนั้นเนี่ยพี่ส้มก็ยอมถอยนะด้วยการปรับราคาใหม่ถูกกว่าเดิมถึง10
อืม
บาทคุณผู้ชม
อืม
แต่ว่าล่าสุดค่ะเนี่ยล่าสุดไปเพราะว่าพี่ส้มเนี่ยโพสต์ลงโซเชียลส่วนตัวว่าพอแค่นี้ขอปิดร้านส้มเช้งเตี๋ยวริมน้ำ
เออ
โดยจะขายถึงวันที่5 พฤษภาคมเป็นวันสุดท้ายเพราะอะไรเหรอคะเพราะเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเรื่องที่
อ๋อ
ที่ใช้ขายเนี่ยแหละแต่ไม่ใช่ว่าเจ้าที่เจ้าทางไล่นะไม่เกี่ยวนะแต่ว่าเป็นเจ้าของที่เนี่ยแหละค่ะ
เออๆๆ อ๋อ
ที่ขอพื้นที่ร้านคืนพร้อมกันนี้นะคะพี่ส้มเนี่ยยังเล่าให้ฟังด้วยว่าก่อนที่จะเปิดร้านอาจารย์โอเล่เนี่ยที่เจ้าตัวเขานับถือเนี่ยก็มีทักมาแล้วว่าให้เจ้าตัวเนี่ยเปิดที่บ้านของตัวเองดีกว่าไหมเพราะว่าที่แห่งเนี้ยนะมันไม่เหมาะสมกับดวงพี่ส้มเลย
อืม ค่ะ
ที่สำคัญค่ะพี่ส้มต้องทำธุรกิจคนเดียวเพียงลำพังอย่าหุ้นกับใคร
อืม
อันนี้หมอดูเขาบอกมาซึ่งร้านนี้ค่ะพี่ส้มได้หุ้นเรื่องเช่าที่กับน้องที่นับถือกันเป็นแม่เป็นลูกนะคุณผู้ชมค่ะก็คือแยกๆกันไป
อา
นะพี่ส้มค่ะก็เลยเชื่อว่าตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองตัวเองนะท่านคงมองเห็นแล้วว่ามันถึงเวลาที่ต้องกลับไปเปิดที่บ้านตัวเองแล้ว
อืม
ไม่ควรฝืนดวงก็เลยตัดสินใจแล้วกันขอเริ่มใหม่
ค่ะ
เปิดส้มเช้งเตี๋ยวในบ้านขายช่วงกลางวันและส้มเช้งเตี๋ยวริมทางขายในช่วงกลางคืนที่บ้านซะเลยคุณผู้ชมโดยจะถือฤกษ์งามยามดีเปิดในวันที่11พฤษภาคมนี้
อืม อืม
ปิดร้านเก่า5พฤษภาเปิดร้านใหม่11พฤษภาคมจ้ะ
ว้าว
ปิดแล้วจริงๆค่ะ ปิดวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ ส้มเช้งเตี๋ยวริมน้ำปิดตัวค่ะ ตอนนี้คือปัญหามันไม่ได้โดนของ มันไม่ได้โดนคุณไสยแต่เขาเปลี่ยนเจ้าของ ไม่ใช่เจ้าที่ แต่ว่ามันเป็นเจ้าของเขาเป็นเจ้าของก็มีความคิดไม่ตรงกัน ฉะนั้นหาทางลงแบบสวยๆที่สุดกลับไปซบลงที่ตรงตักแม่ ไปให้แม่ซับน้ำตาค่ะกลับกลายไปเป็นส้มเช้งเตี๋ยวในบ้านนะคะเข้าไปขายในบ้านเลยค่ะเราอาจจะท้อได้แต่เราถอยไม่ได้เพราะมันมีอีก20 ชีวิตที่ถ้าพี่ถอยปุ๊บเนี่ยเขาตกงานร้านใหม่นะคะให้คุณเสิร์ชคำว่าส้มเช้งเตี๋ยวในบ้านเปิด 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะเปิดวันที่ 11 นะคะพฤษภาคม
หนุนกันเนาะค่ะ
ยังพี่แจ๊คยังไม่หมดเรื่องความเชื่อจ้ะแล้วก็สังเกตดีๆนะจำนวนคำทั้งหมดที่พี่เช้งเนี่ยเวลาเขาตั้งชื่อร้านเนี่ยมันจะมี5คำด้วยกัน
อืม ค่ะ อืม
ส้มเช้งเตี๋ยวริมทาง 5แล้วนะ
อาเออ
ส้มเช้งเตี๋ยวในบ้าน
อ๋อมันเป็นเคล็ดไหม
เลข 5คำเนี่ยมันเป็นเคล็ดเหมือนกันเลข 5เป็นเลขมงคลสำหรับพี่ส้มค่ะและการใช้ชื่อตัวเองนำหน้านะจะทำให้ธุรกิจเนี่ยก้าวหน้ามั่นคงจะเป็นยังไงโอ้ยบอกเลยว่าคนนี้เขามูสุดๆนะคะไปอุดหนุนร้านใหม่ได้อย่างเป็นทางการในวันที่
อืม อืม
11 พฤษภาคมนะคะถ้ายังไงนี่แหละเรือนขวัญขวัญเอ้ยขวัญมาเดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศร้านใหม่มาให้ได้ชมกันค่ะ
อา